ว้าว กอแดงก็มาครับ กอแดงแกงหวานครับผม อีกหนึ่งดอกสวยๆ ครับ เห็ดกอครับ ครับผม เห็ดกองามครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็จะเป็นป่าบ้านหนองเม็กเนาะครับเนาะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เปลี่ยนหมายเบิ่งครับผม ครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าสิได้สิหมานส่ำใดเนาะครับเนาะ มาตามหาเห็ดหน้าแหล่ครับผม ครับ ไปลุ้นไปชมกันเลยครับ ครับผม เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดงามๆ เลยครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่เนาะครับเนาะ ตามเห็ดหน้าแหล่ครับมื้อนี้ ลงมือเก็บกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวแจ้งหูแจ้งตามาค่อยทักทายสวัสดีพี่น้องนะครับเนาะ เก็บกันเลยครับ งามครับพี่น้อง อู้ ดอกเพิ่นงามเลยครับเด้อ ดอกยังงามอยู่ครับ ถือว่าออกดนนะครับงวดนี้ ว่ามันก็หลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นออกอยู่นี่ จะมีจูมนิดหน่อยเพิ่นครับ กำลังงามเลยครับพี่น้องเด้อ เปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดครับมื้อนี้ มาป่าบ้านหนองเม็กเนาะครับเนาะ มาลองเบิ่งครับ มากับพ้อของแท้เลยครับนี่ กำลังงามๆ ครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ สวยๆ ครับ โอ้ ดอกนี้งามอยู่เด้อครับเด้อ ดอกนี้ก็สวยครับ โอ้ จุ่มนี้หลายดอกเลยครับเด้อ ตูมนี้สวยงามขนาดเลยครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ใกล้จะแจ้งแล้วนะครับพี่น้อง ตี 5 จะ 6 โมงแล้วครับ เก็บกันเลยครับ แจ้งหูแจ้งตามาแล้วนกมันก็เริ่มตื่นแล้วครับพี่น้อง นี่สวยครับ บ่าวจอยเปลี่ยนหมายเปลี่ยนพิกัดครับ มาป่าหนองเม็ก โอ้ ดอกนี้งามครับผม นี่ครับผม <coughs> ดอกนี้ใช้ได้อยู่เลยครับเด้อ ดอกเอาไว้เฮ็ดเชื้อครับ ก็จะบานแน่เด้อครับ เพราะว่ามันออกหลายมื้อแฮงแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าจีน้อยก็บ่ค่อยหลายนะครับ ส่วนมากมื้อนี้ก็จะมีแต่รุ่นนี้ครับผม ครับผม เห็ดกองามครับ อีกหนึ่งดอกสวยๆ ครับ เห็ดกอครับ ว้าว กอแดงก็มาครับ กอแดงแกงหวานครับผม โอ้ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง ครับ มาสรุปเห็ดกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะ บ่าวจอยก็ไปคราวเดียวเนาะ น้องต่ายเนาะ ไป
แม่นจ้า
ก่อนสิแจ้งแล้วก็มาครับผม มาสรุปเห็ดกันเลยครับ ว่าได้น้อยได้หลายส่ำใดครับพี่น้อง
โอ้ ได้งามของเพิ่นอยู่จ้า
ครับผม ก็จะมีเห็ดขาวดิน แล้วก็เห็ดกอ เห็ดหน้าแหล่เนาะครับเนาะแต่ว่าเห็ดขาวดินบ่ได้ถ่ายลงเบิดซุดอกเด้อครับพี่น้อง
จ้า
ครับ ถือว่าได้ว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวจอยครับน้องต่ายก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ